รบรมราชาองค์การประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระประเมนทรารามาธิบดีสีสินทร์มหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชาองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติเมื่อวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาจึงแต่งตั้งให้นายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองการนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร เสีย้าเทวีสินเปิดกกลยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสารีรักษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครับซึ่งตอนนี้กําลังทักทายพูดคุยกับบรรดาแกนนาพักร่วมรัฐบาลที่เดินทางมาตามภาพที่จะได้เห็นก็มีทั้งนางสาวแพรท,ทองทานชินวัตรครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในแพทย์ชนนั่นสีแก้วมีคุณสุวัลิปตาพันลบคุณอนุทินชาญวีรกูลมีทั้งทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทบงสุวรรณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขมกราบนะครับในส่วน ส่วนของบิดาของภริยาท่านนะครับท่านเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้มีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีวเบวศคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติตันเจริญมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับมีคุณสุทินคลังแสงมีหลายหลายท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้ซึ่งเราจะได้เห็นครอบครัวของท่านนายกทนรัฐมนตรีนะคะท่านหญิงพักพิไลทวีสินภริยาและบุตรสาวค่ะคุณชนันด,ดาทวีสินค่ะ,คะ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับเป็นสุภระสิริมงคลแก่ชีวิตและขวัญกำลังใจอันสูงสุดแก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเธอทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติสนองพระราชปณิธานตามพระประถมบรมราชโองค์การและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณพัคร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนตลอดจนภาคประชาสังคมเอกชนสำหรับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้ผมได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐาน จริยธรรมและความซื่อสัตย์สุดจริตยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญผมมั่นใจว่าสปีต่อจากนี้จะเป็นสปีแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญเรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจรายได้รายจ่ายความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนความมั่นคงสังคมการต่างประเทศสิ่งแวดล้อมกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมการทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมายที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมและความยากลำบากผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤตบรรเทาปัญหาสร้างการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาคไปจนถึงในภาคของครัวเรือนขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าบริหารงบประมาณภาครัฐ อย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐสร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชนภาคต่างประเทศทำให้ภาคประชาชนและราชการเติบโตไปพร้อมๆกันผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทย ทุกภาคส่วนสร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์เคารพความแตกต่างทางความคิดและเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงและตรงไปตรงมาในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดันร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้าพี่น้องประชาชนที่เคารพ